สวัสดีครับพบกับผม FORD Gamer TV วันนี้เราจะมาเล่นเกม Attack on Titan กันอีกรอบ มาเราจะมาเล่นคนเดียว โหมดฝึกซ้อม เล่นเป็นตัวรีวาย ตัวเดิมไม่มีเพิ่มเติม โอเค ไปเริ่มกันเลย
เดินไป
โอเค เจอแล้วไททันตัวแรก
ได้
โอ้ชิบหาย โอ้นี่ก่อนดีกว่า
ผมก็เก่ง
ผมไม่ค่อยเป็นสายบวก ผมสาย support
เกิดมาเป็นคนดี เที่ยว
เรียบร้อยจัดการเป็นตัวแรกโดย556 damage โอ้ฉี่แล้วไป ทำไมต้องเจอตัวเล็กครับเนี่ย อ้าวฝัก ไม่เป็นไร โอเค มาเล่นกันใหม่ ถ้าไททัน5ตัว
พอชอบ
เอ้ยเจอแล้วตัวแล้ว ไททันโอ้แม่สาวน้อย
ไอ้ใครจะ พี่
โอ้พี่ดูแล้ว
ไม่พี่โก๊กติดตาม คนชอบไปตะลุยป่าไว้อะเล่น GTA ขับรถขึ้นป่า
หัวเขาแต่งรถแล้วก็พาไปลอง
ได้ป่ะนะ
พี่ติดตามด้วย พี่ดูแล้วอันนั้นอ่ะเมื่อวานตอนกลางคืน
กูยังไม่ได้ดูอีกแล้ว
โอ้เลย ไปแล้วครับตัวที่3เอ๊ะใช่ปะ ไปตัวที่2สิ ชิบหายแล้ว โอ้ทำแบบนี้ เอา เพอก็ตัวทีมา เริ่มใหม่เลยตัวทีชิบหาย ว้าวว้าวว้าวโอ้โหโหจำเสียงแบบเรียนมา อ๋อ ว้าว ยังรออื้อ โอ้ทำอีกรอบหนึ่ง โอ้ โอ้แม่ซอ โอ้ โอเคหลุดมาได้เรียบร้อย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น โอ้ยจะผ่านไหมเนี่ย มือใหม่หัดเล่น ว้าวลื่นไหล เนาะเฮ้ย คิดแล้ว ดีนะ อ่ะเอาจริงจังเกมมิ่ง อย่างนี้ได้เหรอ มีเฮดไล ว้าว is be up ละ ว้าวไงล่ะ สะใจ เฮ้ย คนกลับก่อน ว้าว
อ๋อมี
ว้าว
โอ้ดูนี่ตอนนี้ก็แตก
อู้960 damage จ้าไปจังหวะนี้ ตึงตึง โอ้ไททันโอ้แม่สาวน้อย จังหวะนี้ฮะไปแล้ว damage ที่เยอะที่สุด960ของผม อุ้ยเชี่ย ปุ้ง
เรารถ
ฮืด พุ่งต่อ โอ้อย่างงี้อย่างงี้ อย่างงี้สิ อือหือไม่โดนหรือว่า เย้ เอ้ยเหี้ย เอ้ยมานี่มานี่ลูดเยี่ยมโอเค ลงกันลงกันลงกัน ตีวงตื้นตีวงตื้น โอ้69เปลี่ยนดับ ตัวเล็กนี่สำหรับผมฆ่ายากหน่อย ลุดลุดลุด โอเคลงมากันลงมากัน
มือแล้วเขาใช้ชื่ออยู่ เกมทิ้งชื่อตัวเองกู พอแล้วครับเดี๋ยวกู แอบดูป่าวะ
โมเป็นมึงมึงจะทำวะล่ะ
ทำอะไร
สมมติว่ามึง มีคนติดตามอยู่1 ล้าน แล้วแบบเวลามึงอยากเล่นอะไรแล้วมึงแบบเล่นกับเพื่อนที่มันครบแล้วอะ แล้วคนอื่นอะแล้วถ้ามันเห็นชื่อมึงแล้วมันอยากเล่นกับมึงอะ มึงก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนคนนั้นแหละ เป็นมึงมึงใช้ชื่อนั้นปะล่ะ ไม่ได้เล่นกับเพื่อนอะ แต่เล่นกับคนอื่นอะเล่นกับแฟนคลับแต่ไม่ได้เล่นกับเพื่อนมึงคิดว่าไหนดีกว่า
เอา
เล่นกับเพื่อนพอรู้จัก มึงก็